ไม่ได้เลยไม่ได้การเลยนี่เอาเอาเลย เป่าตัวเป่าตัวดูซ่าไม่ให้เป่า ไม่ให้แม่เป่า ตัวเปียกอะแช่น้ำอะนี่ดูขาแม่โอ๋นี่คือรอยเล็บมันนั่นนะรอยฟันมันด้วย นะ นั่นนั่น ซ่าต้องเอาผ้าห่อมือไว้ไม่งั้นมือขาด เอาสิ อ่ะมันมันงับแขนไม่ใช่นะงับแขนตายนะตาย เล่นกับพี่โดพี่ก้าเมื่อกี้ยังไม่หมดแรงอีกเหรอวะพาเพลิน ฮะ โอ้โห มามาสิมาสิมากระโดดใส่นะโดนโดน อืม เอ้ย เห็นปะเห็นปะมันกลัวแม่โอ๋ที่ไหน มันกลัวที่ไหน ฮะ อืม เออ สลบได้สักทีไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา เห็นไหมเห็นไหม อะไรเนี่ย โอ้โห หลอกเหรอหลอกเหรอหลอกให้ตายใจเหรอแล้วโดดใส่เหรอ เนี่ยได้ยินไหมเนี่ย เนี่ย ตีให้หลังหัก เนี่ยเนี่ย ยัง ตั้งท่าเห็นป่ะมันตั้งท่าเห็นไหม ขาแม่พาเพลิน เฮ้ย นั่นตุ๊กตาไปเออนั่นน่ะไอ้กัดไอ้นั่นก็กัดไป โอ้โห กระโดดด้วยนะกระโดดลงด้วยนะ ฮึม อยากรู้อยากเห็นเหรอ นอนต่อ <laughs> นอนต่อเหลือกตาให้เรามองดีดไม่ออกก็เหรอวันเนี้ยหมดแรงใช่ป่ะ หมดแรง <laughs> หมดแรงเล่นกับพี่โดพี่ก้าหมดแรง ฮะ ฮะ อ่ะงั้นก็นอนนะแม่ดับไฟแล้วนะ นะเราพักผ่อนกันนะวันนี้นะ โอเคนะ <laughs> หมดหมดแล้วหมดแรงแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว น็อกแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ไหวนะลงนอนกับแม่แล้วนะ อ่ะงั้นหนูนอนนะ <laughs> เอาจริงๆแล้วนะกูดไนท์จริงๆแล้วนะ โอ้ป้า กำลังถ่ายลูกละเมอ <laughs> ตื่นเลย ละเมอปาก อย่างเงี้ย <laughs> กำลังดูดนมแม่ <laughs> ดูดนมแม่แบบนอนหงายด้วย โอ้ย โอ้ยตื่นเลยตื่นเลยโอ้ยหมาน้อยโอ้ยกำลังนอนสบายอ๋อโอเคนอนนอนนอนโอ้ย อืมตื่นมาก็แทะเลยแทะกระดูกไอหูวัวเลย <laughs> แม่ไม่ว่าหรอกนะ อ่ะอันน่ะอันน่ะเอาแทะหูเออแทะหางหมูก็ได้เหรอเหรอ แทะหางหมูก็ได้ งั้นแทะไปก่อนนะ ไม่ต้องไปแทะเหล็ก ลูกกรงแม่ แทะหางหมูไปนี่แทะหูวัวหางหมูไปนี่อย่าไปแทะลูกกรงแม่ เออเดี๋ยวสีมันหลุดติดปากออกมาหรอก รอไปก่อนนะเดี๋ยวแม่เข้าห้องน้ำก่อนนะไม่ต้องไม่ต้องบอกให้นอนรอเฉยๆนอนรอเฉยๆโอ๊ยนอนรอเฉยๆนั่งลงนั่งลงนอนรอเฉยๆนะไม่ต้องนะ <laughs> จะปีนขึ้นมาทำไมดูมันดิเป็นหมาหรือลิงวะ ฮะฮะเป็นหมาหรือลิงวะเนี่ยเอ้ยปะเพลิน ปะเพลิน พอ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 ไม่อยากตีแต่เช้าไม่อยากตีแต่เช้านะโอเคนะโอเคนะดูที่เนี่ยดูดิ ดูสิ เอ้ย อืมอืม อืมอืม ซ่าซ่าล็อกเลย นะซ่าซ่านิสัยไม่ดีกัดแม่งแต่เช้าเลยเออ อะไรเนี่ยอะไร เอาอะไรมาแลกแม่ได้ยังเนี่ยพาเพลินทำเป็นย่างเอาตุ๊กตามาแลกขนมได้ยังเนี่ย รู้จักหรือเปล่า รู้จักไหม อ่ะงั้นสวัสดีสวยๆ โอเคโอเคโอเคอ่ะรอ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  อ่ะนั่งรอแล้วก็ได้แล้วอ่ะใจเย็นๆสิสองชิ้นนะเราไปกินข้าวนะ เรื่องกินนี่เรียนรู้ง่ายมากเคยเห็นแค่ครั้งเดียวก็จำแม่นสวัสดีค่ะเอออ่ะนั่งรอรอก่อนรอไม่เอานั่งรอรู้แล้วนั่งรอดีๆเรียบร้อยเรียบร้อยเออโอเคอ่ะกินได้ อ่ะแล้วเดี๋ยวใส่ถอดเสื้อลงไปข้างล่างเลยนะ แซ่บบอกแซ่บหลายบอกอีนาง อ่ะโอเค